เสียงอ่าน status จากเพจ7เดือนบรรลุธรรม วันที่ 24 ตุลาคม 2557 คำโปรย การแผ่เมตตาขณะมีเรื่องนั้น มักให้ผลดีกว่าตอนปกติ เพราะจิตที่ดิ่งลงมาทางขั้วหนึ่ง เมื่อเหวี่ยงกลับ ก็ได้แรงจากด้านตรงข้ามมาสวิงช่วย ดังตฤณ เนื้อหา ก่อนนอนนั้น ผมมีอุบายหลายๆอย่าง ไม่จำเพาะเจาะจง เพราะอาการที่จะหลับหรือไม่หลับของแต่ละครั้งแตกต่างกันมาก ยกตัวอย่างง่ายๆ ว่าเรากำลังเหนื่อย กำลังเพลียจัด ต่อให้มีหรือไม่มีอุบายอย่างไร หัวถึงหมอน ก็แทบผล็อยหลับลงทันที แต่ถ้าหากตื่นขึ้นกลางดึกในบางครั้ง อาจรู้สึกตาแข็งนอนต่อไม่ได้ ยิ่งข่มตาหลับด้วยเห็นว่าจำเป็นต้องนอนให้เต็มอิ่ม พร้อมตื่นมาทำงานต่อ ก็จะยิ่งฟุ้งซ่านทรมานใจ เวลาผ่านไปยิ่งนานยิ่งกลุ้ม ขยับแล้วขยับอีก ทั้งสองกรณีคือ พร้อมอย่างยิ่งที่จะหลับกับไม่พร้อมอย่างยิ่งที่จะหลับนั้น ผมคิดว่าการดูจิตอย่างเดียวช่วยได้น้อย เพราะจิตไม่มีกำลังมากพอ หรือไม่มีความสบายเพียงพอ จึงเป็นเหตุให้อยากแนะนำอุบายง่ายๆ ที่ได้ผลก่อนนอนเอาไว้ ความต้องการจะรู้ตัวชัดขณะหลับนั้น อย่างที่บอกว่ามีตัวแปรอยู่มาก ผมก็พยายามสังเกตเอาไว้ ว่าตัวแปรแต่ละแบบที่จะทำให้หลับอย่างไร้สติมีอะไร ก็ต้องเตรียมอุปกรณ์หรือเครื่องมือที่จะรับกับตัวแปรแต่ละแบบไว้ให้พร้อม ก่อนอื่นต้องไม่รังเกียจว่าเราจะใช้เครื่องมือในลักษณะของสมถะหรือวิปัสสนา เพราะถ้าตั้งแง่ไว้แต่ต้น ก็จะทำให้ขาดเครื่องมือบางชิ้นสำหรับบางเงื่อนไขไป การอ่านจิตตัวเองออกนั้น เป็นทุนเริ่มต้นที่ดีที่สุด เช่น เมื่อสำรวจพบว่ามีความโกรธ มีความกังวลเกี่ยวกับตัวบุคคล กรุ่นๆอยู่ ถ้าเอาการแผ่เมตตามาช่วยเสริมการดูจิต ก็จะทำให้อะไรแหลมๆ ระคายระคายหายไป การแผ่เมตตาขณะมีเรื่องนั้นมักให้ผลดีกว่าตอนปกติ เพราะจิตที่ดิ่งลงมาทางขั้วหนึ่ง เมื่อเหวี่ยงกลับก็ได้แรงจากด้านตรงข้ามมาสวิงช่วย คุณจะพบว่าการหลับไปในกระแสเมตตา ชนิดที่จิตหน่วงรู้เมตตาได้นิ่งนั้น ให้ผลเป็นการรู้ชัดเหมือนกัน และอาจจะยิ่งกว่าสติธรรมดา วิธีแผ่เมตตาตอนนอนง่ายๆคือ ลองยิ้มออกมาสบายๆ ในความรู้ตลอดตัวที่นอนราบ รักษาความเป็นอย่างนั้นไว้ จะสัมผัสถึงกระแสสุขในตัว เมื่อหน่วงไว้ได้ชัดและนิ่งนานพอ ก็จะเห็นเหมือนกระแสที่แผ่ออกมารอบๆได้ ลองสังเกตถึงอาการของจิตไปเรื่อยๆนะครับ ตอนที่มันสุขอย่างเมตตา กับตอนที่มันสุขอย่างมีสติรักษาอย่างเดียวนั้น แตกต่างกันอย่างไร เมื่อสังเกตเห็นความแตกต่างได้ ในที่สุด จิตจะทรงเข้าไป แน่วเข้าไป และรับรู้ว่าจิตมีกระแสสุขออกมาจากใจกลางนั้น เป็นจิตที่ทรงสติหลับได้คงเส้นคงวาที่สุด กี่วัน กี่วันก็ทำได้ เพราะทางเข้านั้นมีความแน่นอนกว่าที่จะรักษาสติเฉยๆ อันนี้พระพุทธเจ้าก็เคยสรรเสริญการเจริญเมตตาไว้ว่า หลับเป็นสุข ตื่นก็เป็นสุข ไม่ฝันลามก ลองดูนะครับ เรียบเรียงและโพสต์โดยแอดมิน ขอบคุณครับ